สวัสดีครับ ก็มาพบกับกระผมอีกแล้ว เช่นเคยและเช่นเดิม ทางช่อง ดูเพลินสบายสบายนะครับ ในคลิปนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งคลิปที่ผมจะมาตามหาเหรียญนะครับ ซึ่งในคลิปนี้ผมให้ราคาแพงเหรียญละ สามพัน บาทสูงสุดกันเลยทีเดียวนะครับ ถือว่าเยอะอยู่นะครับ ในคลิปนี้เหรียญที่ผมจะมาประกาศรับซื้อนั้นเป็นเหรียญชนิดราคา สอง บาท ในสมัยรัชกาลที่เก้า ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า นะครับ ย้ำเลยนะครับว่าต้องเป็นปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า นะครับ แต่ก็อยากจะขอให้ชมคลิปให้ละเอียดไปอย่างช้าๆ อย่างเข้าใจนะครับ จะได้รู้เป็นอย่างดีว่าผมต้องการแบบไหนนะครับ เพราะว่าเหรียญชนิดราคา สอง บาทในสมัยรัชกาลที่เก้า ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า นี้นะครับ มีทั้งแบบที่ยังไม่มีราคาและแบบที่ผมตามหานะครับ ภาพแรกที่ผมได้ขึ้นให้ชมอยู่นะตอนนี้ทางหน้าจอก็คือทางด้านหน้าของเหรียญและก็ทางด้านหลังของเหรียญ สอง บาทในสมัยรัชกาลที่เก้า ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า นะครับ แต่ถ้าดูด้วยตาเปล่านั้นจะแยกแยะไม่ออกนะครับว่าแบบไหนที่ยังไม่มีราคาและแบบไหนที่ผมต้องการนะครับ เพื่อนๆต้องมีแว่นขยายส่องดูนะครับ ถึงจะรู้จุดความแพงนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาผมก็จะได้ขยายภาพเปรียบเทียบให้ดูระหว่าง แบบที่ยังไม่มีราคาและแบบที่ผมตามหานะครับ เห็นไหมครับ ในคลิปนี้ให้สังเกตจุดไข่ปลานะครับ ที่อยู่รอบเหรียญนะครับ ตามวงขอบเหรียญด้านนอกนะครับ ถ้าแบบทางซ้ายมือทางหน้าจอนั้นให้สังเกตจุดไข่ปลานั้น จะห่างจากขอบนะครับ จะมีช่องว่างเยอะนะครับ ส่วนแบบภาพทางขวามือทางหน้าจอนั้น เห็นไหมครับ จุดไข่ปลานั้นจะชิดขอบนะครับ ก็จะชิด กว่า ภาพเหรียญทางด้านซ้ายมือนะครับ แบบที่ผมรับซื้อจุดไข่ปลานั้นต้องชิดขอบนะครับ ตามภาพตัวอย่างทางขวามือนะครับ ต้องรอบเลยนะครับ แต่ว่าผมขยายภาพให้ดูชัดๆก็เลยเห็นไม่รอบ นะครับ แต่ว่าที่จริงแล้วต้องรอบเหรียญเลยนะครับ ต้องติดกับวงขอบเหรียญด้านนอกนะครับ ต้องชิดนะครับ ก็ดูตามภาพตัวอย่างที่ผมได้ขึ้นให้ชมเลยนะครับ ชิดนะครับ หากใครมีถ้าเหรียญนั้น งดงามสวยๆผมให้เหรียญละ สามพัน บาทนะครับ แต่ถ้าหากว่าสภาพความสวยของเหรียญหย่อนสวยลงมาอีก ราคาก็จะลดหย่อนลงมาตามสภาพความสวยของเหรียญตามลำดับนะครับ หากใครมีก็แอดมาตามนี้นะครับ นี่ก็คือช่องทางการติดต่อนะครับ ย้ำนะครับต้องเป็น แบบภาพทางขวามือทางหน้าจอนะครับ จุดไข่ปลานั้นจะชิดติดกับวงขอบเหรียญด้านนอกเป็นพิเศษเลยนะครับ ผมถึงจะรับซื้อนะครับ ถ้าแบบภาพทางซ้ายมือทางหน้าจอก็จะเห็นได้ว่าจะห่างนะครับ แบบห่างผมไม่รับซื้อนะครับ เพื่อนๆก็ลองใช้แว่นขยายส่องดูแต่ละเหรียญหน่อยนะครับเผื่อจะเจอแบบชิดขอบนะครับ จุดไข่ปลานะครับ